ไป Bank ไปเดินเอารูปเป็นมงอากง ไปเดินข้างในนู้นไป เดินแต่น้ำหญ้าด้วยไป เดินในมงอากงเลยไป เดินมงอากงเลยเดี๋ยว
เดินเลยเดินเองเลย
ไปตามอีกนะอย่าบอกไปตามจักรยานอีกนะ
เดินเองเลย เดินเองว่าเราเก่งแล้วเร็ว
โอ้ยแต่น้อง Bank ก็ปั่นได้น้อง Bank ก็ซื้อแบบนี้แหละ Bank ไปแล้วตามอีกแล้วไม่ไปมานี่มา Bank ชี้เขาอีกแล้ว ไม่เอา ไปข้างในก็มีข้างในแต่หนาวก็มี หวักมือมาหวักมือมาหวักมือมาเร็ว
เดินเร็วเหมือนกันเว้ยจะวิ่งเลยเว้ย
เอาวิ่งนะลูก
พอแล้วสุดแล้วพี่เขาหนีไม่ได้แล้ว <laughs> พอแล้ว
พอแล้วพี่ก็ไปแล้วไปกลับไปก่อนข้างในมีข้างในมีคันหนึ่งข้างในมีสามล้อข้างในมีสามล้อไป
ไปกลับ ไปข้างในดีกว่าไป หาสาวดีกว่าไป หาสาวดีกว่าไป
ไปเดินบนนู้นอีกไป
อุ้มอุ้มอุ้ม
ข้างในก็มี
เร็วจะมืดแล้วไปข้างในดีกว่า
ถ่ายแล้ว Bank ทำอะไรครับ
ไม่มีไฟอ่ะทำไมไม่มีไฟ
ก็เนี่ยขึ้นอัดแล้วอ่ะ
เย้
Bank ไม่ทำอะไรกับป๊าป๊าครับ
ดูสาวอาบน้ำใช่ไหมดูดิ
ดูสระว่ายน้ำจริงเหรอไหนดูดิ โอ้
นะ